อุณหภูมิในการอุ่นนมนะคะไม่ควรสูงเกิน สี่สิบ องศาค่ะ และไม่แนะนำค่ะ ให้คุณแม่นะคะใช้ไมโครเวฟในการอุ่นนมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มีคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะสงสัยว่าการอุ่นนมนั้นจำเป็นหรือไม่ วันนี้ค่ะ เรามีคำตอบมาฝากด้วยนะคะสำหรับการอุ่นนมแม่ค่ะ คือการนำนมนะคะที่คุณแม่ปั๊มและเก็บไว้ในตู้เย็นหรือช่องแข็งค่ะ มาอุ่นให้ได้อุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะเนื่องจากนมจากอกแม่ที่ทารกดูดนั้นนะคะมีอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาค่ะ ซึ่งเป็นอุณหภูมินะคะที่ค่อนข้างอุ่นค่ะ ดังนั้นนะคะการนำนมไปอุ่นนะคะจะช่วยให้ทารกนะคะคุ้นชินกับการทานนมแม่จากขวดได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะและนอกจากการนำนมแม่ไปอุ่นนะคะจะช่วยให้ลูกน้อยสามารถทานได้ง่ายมากขึ้นแล้วค่ะ ซึ่งน้ำนมนะคะที่ถูกแช่แข็งไว้ในระยะเวลานานๆนะคะจะก่อให้เกิดการแยกชั้นของไขมันไหลไปกองรวมกันอยู่ที่ก้นถุงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะการอุ่นนมนะคะจะช่วยละลายไขมันให้กลับไปอยู่ในน้ำนมเหมือนเดิมด้วยนะคะ ข้อแรกค่ะ อุณหภูมิในการอุ่นนมนะคะไม่ควรสูงเกิน สี่สิบ องศาค่ะ เพราะความร้อนนะคะจะทำลายสารอาหารซึ่งอยู่ในน้ำนมแม่ได้นะคะ และไม่แนะนำค่ะ ให้คุณแม่นะคะใช้ไมโครเวฟในการอุ่นนมด้วยนะคะ เพราะมีความร้อนสูงจะทำนะคะให้คุณภาพของนมลดลงได้ค่ะ และข้อสองค่ะ นมที่ออกจากตู้เย็นหรือช่องแข็งนะคะจะอยู่ได้เพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะหากลูกน้อยทานไม่หมด ควรทิ้งทันทีนะคะไม่ควรนำมาอุ่นต่อรอบสองค่ะ สำหรับคุณแม่ยุคใหม่นะคะปัจจุบันค่ะ มีตัวช่วยเนี่ยที่คุณแม่สามารถนะคะอุ่นนมให้กับลูกน้อยได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะคะวันนี้ oonew ค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะกับตัวช่วยอุ่นนมนะคะให้กับลูกน้อยค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่นะคะได้ประหยัดเวลามากขึ้นนะคะแล้วก็ยังรักษานะคะคุณค่าสารอาหารได้อย่างครบถ้วนด้วยนะคะกับนี่เลยค่ะ Milky Way นะคะเครื่องอุ่นนมนะคะระบบดิจิตอลรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ oonew ค่ะ oonew Milky Way เหมาะสำหรับนะคะคุณแม่ที่ต้องการประหยัดเวลาแล้วก็ต้องการความสะดวกด้วยนะคะเพื่อที่มีเวลาค่ะได้อยู่กับลูกน้อยได้อย่างมากขึ้น ซื้อหนึ่งนะคะได้เพิ่มถึงสี่เลยไม่ว่าจะเป็นนะคะอุ่นนมนึ่งขวดนมนึ่งอาหารและตั้งเวลาล่วงหน้านะคะทุกอย่างครบจบในเครื่องเดียวเลยค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะที่สนใจเด็ดเพิ่มเติมค่ะไปดูได้เลยที่คลิปนี้เลยค่ะ สรุปเลยนะคะคุณแม่แม่การอุ่นนมนั้นจำเป็นค่ะเพราะช่วยลูกน้อยนะคะสามารถทานนมจากขวดได้ง่ายมากขึ้น และช่วยละลายไขมันนะคะที่จับตัวอยู่ในก้นถุงค่ะ ซึ่งเกิดจากการเอานมไปแช่ไว้เป็นระยะเวลานานนะคะในการอุ่นนมคุณแม่นะคะไม่ควรใช้อุณหภูมิสูงเกิน สี่สิบ องศาค่ะ เพราะจะทำให้เนี่ยโภชนาการในนมสูญเสียไปได้โดยคุณแม่ยุคใหม่นะคะสามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะเป็นเครื่องอุ่นนมให้กับลูกน้อยได้นะคะโดยวันนี้เราแนะนำไปก็คือ oonew Milky Way นะคะเป็นเครื่องอุ่นนมนะคะรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะจากแบรนด์ oonew ค่ะหวังว่านะคะข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณแม่ๆนะคะขอบคุณสถานที่สวยๆค่ะ ร้าน Sunny s t e r n e นะคะซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของเรานะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ